ถ้าต้องให้สรุป 3 บทเรียนที่สำคัญที่สุดในปี 2023 ที่กำลังจะจบไปนี้ บทเรียนทางธุรกิจ 3 บทเรียนที่มีค่าที่สุดมันคืออะไรบ้าง และมีตัวอย่างกรณีศึกษาของธุรกิจอะไรบ้างที่คุณควรรู้ก่อนที่จะไปลุยกันต่อในปี 2024 3 เรื่องนี้มีอะไรบ้างวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สำหรับคนทำธุรกิจในปี 2023 ที่กำลังจะจบนี้ มีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ออกมาเป็นบทเรียนได้บ้าง วันนี้ผมสรุปให้ฟัง 3 บทเรียนใน 3 กรณีศึกษาที่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้คุณได้เตรียมตัวรับปี 2024 ที่จะมาถึงอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย หลายครั้งเราสอนเสร็จแล้วเราเสียดายนะครับที่ความรู้ดีๆมันถูกจำกัดเอาไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบ ก็เลยเป็นที่มาครับที่วันนี้เอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟัง ดังนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับตอนนี้เผลอแป๊บๆนะครับจะหมดปี 2023 กันละผมเลยอาสานะครับมาสรุป 3 บทเรียนสำคัญที่คนทำธุรกิจอย่างเราเนี่ยควรที่จะเรียนรู้แล้วก็จำให้ขึ้นใจนะครับอย่างไรก็ตามครับบอกกันก่อนว่าบทเรียนต่างๆที่เกี่ยวกับภาคธุรกิจเนี่ยมันคงมีเยอะกว่าแค่ 3 บทเรียนนี้แหละแต่ว่าตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ทำกับ Exim Bank นะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้สรุปมา 3 บทเรียนที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นบทเรียนที่ SME ทุกคนควรตระหนักไว้ว่านี่แหละคือบทเรียนสำคัญที่สุดของปีนี้ซึ่งมีอะไรบ้างวันนี้สรุปให้ฟัง 3 ข้อครับข้อ 1 คือบทเรียนในเรื่องของการบริหารต้นทุนอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับผมลองยกตัวอย่างให้คุณดูว่าถ้าสมมุติคน2คนทำธุรกิจเหมือนกันเลยนะขายของคล้ายๆกันเลยบางคนอาจจะไปไม่รอดแต่บางคนอาจจะประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายทั้งที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันถ้านึกภาพไม่ออกร้านอาหารก็ได้ครับคนที่เปิดร้านอาหารเหมือนกันเยอะแยะคนที่เปิดร้านชาบูมีเหมือนกันเยอะแยะแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เปิดร้านชาบูจะประสบความสำเร็จถูกไหมฮะซึ่งจุดที่แตกต่างสำคัญที่สุดเนี่ยคือบริหารต้นทุนเป็นกับไม่เป็นครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงการทำธุรกิจหลายคนมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องการตลาดมาเป็นอันดับแรกซึ่งผมว่าไม่ได้ผิดอะไรจริงๆแล้วการทำธุรกิจมี3ขาด้วยกันก็คือการตลาดการบริหารและการเงินใน part ของการบริหารต้นทุนเนี่ยจริงๆแล้วมันเกี่ยวโยงกับ2อันล่างครับก็คือการบริหารและการเงินคือจริงอยู่คนทำธุรกิจใหม่ๆเริ่มทำธุรกิจครั้งแรกอย่างเงี้ยให้ความสำคัญกับเรื่องการตลาดเพราะถ้าเราทำการตลาดไม่ดีก็ไม่มีลูกค้าเข้าร้านถูกไหมฉะนั้นไม่แปลกครับถ้าคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการตลาดแต่คุณต้องไม่ลืมว่าเรื่องนี้มันเหมือนเก้าอี้3ขาพูดให้เข้าใจกันอย่างง่ายๆก็คือถ้าคุณมีแค่การตลาดดีแต่คุณบริหารไม่ได้คุมต้นทุนไม่เป็นคุณมีลูกค้าเข้ามาก็เท่านั้นครับอย่าลืมว่าธุรกิจคือการแข่งขันว่าใครจะยืนระยะได้ยาวกว่ากันและผมว่าเคสของร้านอาหารเป็นเคสที่ดีครับคนทำอาหารอร่อยทุกคนไม่ได้หมายความว่าจะเปิดร้านอาหารประสบความสำเร็จผมอยากยกตัวอย่างถึงร้านส้มตำแห่งหนึ่งนะครับซึ่ง เอ่ยชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็นร้านที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าทุกวันนี้นี่แหละไปห้างไหนๆทั่วประเทศเนี่ยเจอร้านเขาทั้งนั้นก็เป็นร้านส้มตำนะครับซึ่งร้านส้มตำร้านนี้มันเป็นรุ่นที่2ครับกล่าวคือจริงๆแล้วร้านส้มตำร้านนี้ก่อนที่จะได้มาขึ้นห้างเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ข้างทางนี่แหละข้างถนนของคุณแม่ครับแล้วคุณแม่ก็ทำอาหารอร่อยรสชาติติดปากนะครับหลายคนชอบทานร้านนี้มากแต่มีอยู่สาขาเดียวนะซึ่งพอถึงช่วงที่ต้องส่งต่อกิจการมาสู่รุ่นลูกครับรุ่นลูกเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยผมเนี่ยอยากจะเอาธุรกิจนี้ให้มันต่อยอดไปได้คุณแม่อุตส่าห์ทำอาหารอร่อยแล้วก็รสชาติติดปากเราต่อยอดจากสิ่งเหล่านี้ขยายขึ้นห้างแล้วไปทั่วประเทศเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ไหมนั่นคือจุดเริ่มต้นของความคิดของรุ่นลูกครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับในวันที่แม่มีอยู่สาขาเดียวเนี่ยแม่มีทุกเมนูเลยครับทุกเมนูที่คุณจะคิดออกว่าร้านอาหารอีสานควรมีเมนูอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างหมูยอคอหมูย่างเนื้อย่างน้ำตกน้ำตกคอหมูย่างปลาดุกโอ้โหแล้วก็สารพัดเลยนะครับคำถามคือเรามาลองดูในมุมการตลาดบ้างการมีเมนูเยอะๆแบบนี้ดีไหมคำตอบก็ดีสิสมมติผมมีเมนูน้อยๆมีแค่10เมนูแล้วสมมติร้านผมดันไม่มีเมนูที่11ซึ่งเป็นเมนูที่ลูกค้าอยากกินพอดีลูกค้าเขาเดินมาที่ร้านผมเขาก็เดินผ่านไปสิเพราะว่าไม่มีเมนูที่เขาอยากกินจริงไหมครับคิดแบบนี้ในมุมการตลาดก็ make sense นะที่คุณจะมีเมนูเยอะๆถูกไหมแต่ว่าคำถามต่อมาก็คือแล้วเรื่องของต้นทุนล่ะคุณอาจจะบอกว่าต้นทุนมันจะมีอะไรให้คิดขนาดนั้นกันเชียวนะครับคุณลองนึกดูง่ายๆก็ได้ว่าวันที่คุณมี100เมนูเนี่ยซึ่งคุณแม่เขานี่มีเป็น100เมนูจริงๆนะครับคุณต้องสต็อกวัตถุดิบเก็บไว้มากน้อยแค่ไหนคือมันก็ต้องวัตถุดิบให้ครบทุกอย่างใช่ไหมเช่นมีหมูมีหมูหมักมีหมูสับเผื่อทำต้มแซ่บถูกไหมมีแหนมมีปลาดุกมีอีกหลายๆอย่างเลยอาจจะบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ยัดใส่ตู้ไปสิแต่ว่าคุณลองจินตนาการดูนะครับในรุ่นลูกที่บอกว่าจะเอาไปขึ้นห้างเนี่ยทุกตารางเมตรทุกตารางนิ้วนั่นคือค่าใช้จ่ายไม่ว่าคุณจะขายดีหรือขายไม่ดีแต่ค่าเช่าต่อตารางเมตรต่อตารางนิ้วมันเดินอยู่ทุกวินาทีฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนั้นครับสมมติผมต้องซื้อหมูมานะครับ10โลไก่10โลปลาดุก10โลหลายๆอย่างนะครับซื้อมาแล้วถ้าสมมุติว่าตอนที่ผมขายเนี่ยปรากฏว่าคนก็มาสั่งคอหมูย่างคอหมูย่างคอหมูย่างแล้วมันหมดแล้วทีนี้ถูกไหมเพราะว่าผมมีที่เก็บแค่นี้ไงก็เหลือปลาดุกอะยังขายไม่หมดเลยแต่ว่าลูกค้ามาลูกค้าจะกินคอหมูย่างเราก็บอกลูกค้าได้แค่ว่าอ๋อมันหมดแล้วครับถูกไหมซึ่งนั่นคือสิ่งที่ลูกชายเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยเรามาลองดูดีไหมว่าเมนูอะไรบ้างที่เราขายดี list มาเลยครับ100เมนูเนี่ยปรากฏว่าขายดีจริงๆมันมีแค่10เมนูเนี่ยสร้างกำไรสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับร้านในขณะที่อีก90เมนูที่เหลือเนี่ยเหมือนเป็นเงินเล็กน้อยกระปิดกระปอยมากเลยพอเป็นอย่างนี้เสร็จเขาเริ่มตัดสินใจได้แล้วถ้าเขาจะขึ้นห้างเขาจะต้องลดเมนูลงคือลดให้เหลือแค่10กว่าเมนูพอไม่จำเป็นต้องมีอีก90เมนูที่เหลือแล้วเนี่ยคุณนึกออกไหมครับว่าพื้นที่ที่เก็บเนี่ยมันก็มีมากขึ้นแต่ไม่ใช่แค่พื้นที่ที่เก็บนะครับแต่ก่อนคุณซื้อหมู10โลไก่10โลปลาดุก10โลปลาช่อนอีก10โลอย่างเงี้ยตอนนี้คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยที่ขายดีจริงๆเนี่ยมีแค่หมูกับไก่แสดงว่าในวันที่คุณซื้อหมู10โลไก่10โลคุณอาจจะได้ กิโลกรัมละเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ถ้าสมมติวันนี้คุณไปซื้อหมูทีละ100โลล่ะ ไก่ทีละ100โลล่ะคำถามคือแบบนี้มันเกิด economy of scale ต้นทุนในการซื้อก็ถูกลง คุณประหยัดเงินจากในส่วนนี้ได้ นี่คือตัวอย่างของการบริหารต้นทุนนะครับ แล้วสุดท้ายร้านนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นการตัดเมนูออกดูเหมือนจะเป็นการถอยหลังเรื่องการตลาดแต่ไม่ใช่เลยครับ นี่คือการบริหารต้นทุนที่ดีขึ้น แล้วสุดท้ายภาพที่เกิดขึ้นก็คือร้านนี้ก็สามารถควบคุมต้นทุนได้ดี เมื่อเทียบกับร้านส้มตำร้านอื่นไก่ย่างหนึ่งจานที่เขาขายเขาจะมีกำไรมากกว่าร้านอื่นเสมอต่อให้ตั้งราคาเท่ากัน นี่คือตัวอย่างของการควบคุมต้นทุนครับการจัดการบริหารต้นทุน นั่นคือบทเรียนแรกที่เราควรที่จะได้เรียนรู้กันในปีนี้นะครับคือคุณต้องรู้จักบริหารต้นทุนให้เป็น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจไหนก็ตามเรื่องการบริหารต้นทุนสำคัญเสมอ ต่อให้คุณอยู่ในธุรกิจบริการนะครับการบริหารต้นทุนของคุณก็คือต้นทุนของคน Economy เนี่ยจริงๆมันมี 3 ตัวนะครับ Economy of Scale Economy of Scope Economy of Speed ผมยกตัวอย่าง Economy of Speed ก็ได้คุณจ้างคน 1 คนมา แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถให้บริการลูกค้าได้ 2 รอบ แต่ถ้าสมมุติคุณปรับปรุงกระบวนการบางอย่าง ปรับปรุง process บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มากขึ้น มีระบบอัตโนมัติช่วยพนักงานของคุณให้บริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ได้เร็วยิ่งขึ้นแบบนี้วันหนึ่งพนักงาน 1 คนคุณอาจจะบริการได้ 4 รอบ เห็นไหมครับ ต้นทุนคุณเท่าเดิม แต่คุณสามารถสร้างผลประกอบการได้มากกว่าเดิม จาก 2 รอบเป็น 4 รอบนี้ 2 เท่านะ ถ้าคุณคิดแต่เรื่องการตลาดคืออะไรครับโอ้ฉันต้องทำการตลาดอีก 2 เท่าเลยนะ งบยิง ad อีกเท่าไหร่ ต้องซื้อโฆษณาอีกเท่าไหร่ กว่าจะได้ยอดขายเพิ่มขึ้น 2 เท่า แต่นี่คุณมาจัดการเรื่องบริหารต้นทุนกำไรเพิ่มขึ้น 2 เท่าทันทีนะครับอ่ะนี่คือเรื่องแรก เรื่องที่2ครับคือการเพิ่มยอดขายจากกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ฟังดูอาจจะแบบไม่เข้าใจ คือยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับ ธุรกิจของคุณเนี่ยนี่คือสินค้าถูกไหมนี่ก็คือลูกค้า ธุรกิจส่วนใหญ่ที่เจ๊งก็คือคุณมีสินค้าที่ดี แต่คุณมีลูกค้าที่ต้องการซื้อคุณได้ไม่มากพอ บางธุรกิจบนโลกใบนี้ สินค้าไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ลูกค้าเป็นกลุ่มใหญ่ครับ และทำการตลาดได้ดีพอให้เขามาเจอกัน คุณอาจจะบอกว่าเอาลูกค้ากลุ่มนี้ที่ใช้อันนี้อยู่อ่ะของคู่แข่งเราอ่ะ เราเองเนี่ยมีของที่ดีกว่า แต่ทำไมลูกค้าไม่มา บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับ นี่เป็นเรื่องของการตลาด แต่ในมุมมองของการบริหารธุรกิจครับ เราก็จะมามองกันอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเฮ้ย นี่คือสินค้าของเรา นี่คือลูกค้าของเรา ถ้าวันนี้เราก็ทำการตลาดได้ดีแล้ว แต่ลูกค้ามันก็มีกลุ่มอยู่แค่นี้แหละคำถามคือสินค้าของเราเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับ ถ้าอยากจะทำให้กลุ่มนี้จ่ายตังค์มากขึ้น แต่มันจะเป็นยังไงถ้าผมไปรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอ้กลุ่มนี้กลุ่มนึงที่ไม่เคยใช้บริการเราเลย ก็ยินดีจ่ายเงินให้เราเหมือนกัน แค่วันนี้เรายังหากันไม่เจอ นี่แหละครับคือตัวอย่างของการหากลุ่มลูกค้าใหม่เอาล่ะผมยกตัวอย่างให้ฟังในตัวอย่างที่ง่ายที่สุดในโลกเลยนะครับ นั่นก็คือตัวอย่างของร้านขนมหวานที่ชื่อ After You After You คือร้านขนมหวานครับเขาขายอะไรครับ ของหวานและเครื่องดื่ม สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กลุ่มลูกค้าของ After You คุณลองนึกดูนะนี่คือสินค้าและบริการของ After You นี่คือกลุ่มลูกค้าของ After You ครับ คนที่เดินห้าง และคนที่อยากจะมานั่งกินของหวานในห้าง ถึงแม้ว่า After You จะทำได้ดีมากๆนะครับ ใครที่จะมาเดินห้างเนี่ยก็จะเห็นคนต่อคิว After You กันเป็นปกติเลย แล้วบริษัทก็โตเอาโตเอานะครับ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เป็นพันๆหมื่นๆล้านคำถาม ถ้าสมมุติวันนี้คุณเป็น After You ครับ คุณอยากให้กลุ่มนี้จ่ายเงินให้คุณมากขึ้น 2 เท่า ต้องทำไงอะสมมติคนนี้มาเดินห้างสัปดาห์ละครั้ง คุณจะบังคับให้เขามาเดินสัปดาห์ละ 2 ครั้งเหรอครับ หรือถ้าสมมติเขากินคุณบ่อยอยู่แล้ว คุณอยากจะบังคับให้เขากินขนมหวานของคุณทุกวันเลยจริงๆเหรอครับมันก็เป็นไปได้ยากถูกไหมฉะนั้นสิ่งที่ After You มองก็คือมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มอื่นที่พร้อมจะจ่ายเงินให้เราไหมถามอีกครั้งหนึ่งสินค้าและบริการของเราคืออะไรนะขนมหวานและเครื่องดื่มดังนั้น After You เลยมองว่ากลุ่มคนที่เดินห้างและพร้อมมานั่งกินเนี่ยมันก็มีซึ่งก็ดีแล้วแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่พร้อมจะจ่ายเงินกับเรื่องเหล่านี้ในชีวิตประจำวันไงทำยังไงให้ After You ได้กลุ่มเหล่านี้มาก็เป็นที่มานะครับของการแตกแบรนด์ลูกของ After You กลายเป็นมิกะคาเฟ่ซึ่งมิกะคาเฟ่นี่ก็ขายแฟรนไชส์นะครับแล้วคุณก็จะเห็นแฟรนไชส์เขาเนี่ยอยู่ตามเป็นร้านริมถนนเป็นคูหาเล็กๆอยู่ตามตึกออฟฟิศสำนักงานทั่วไปเลยเพราะว่านี่แหละครับคือสิ่งที่ After You เขามองว่าเฮ้ยสินค้าของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ย มันอยู่ตรงนี้มันมีเพดานของมันทำยังไงให้กลุ่มนี้ใหญ่ขึ้นก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่สิ่งที่สามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่เคยใช้บริการไม่เคยซื้อของเรามาก่อนเรามีโอกาสที่จะไป approach หากลุ่มเหล่านี้ไหมนี่คือตัวอย่างนะครับของการหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆและข้อที่3ครับผมว่าข้อนี้สำคัญมากเห็นกันเยอะมากจริงๆในปีนี้กับธุรกิจที่ไปได้รอดและเห็นกันเยอะมากๆกับธุรกิจที่ไปไม่รอดเพราะเรื่องแค่นี้เลยคือข้อ3ครับบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากปีนี้การเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ผมไม่ได้กำลังบอกให้คุณเอาเทคโนโลยีที่ล้ำเลิศอลังการหรือแพงล้ำสมัยมาใช้นะครับผมกำลังพูดถึงเรื่องพื้นฐานเลยผมยกตัวอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เริ่มเติบโตมานะครับในปีนี้เห็นกันหลายคนเลยถ้าสมมติคุณเริ่มขายดีแล้วคุณก็ยังจัดการสต็อกอยู่เองซึ่งคุณอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรทำได้ก็คือฉันทำอยู่ฉันเอาไหวทุกวันนี้จัดการได้ไม่ผิดครับที่คุณจะคิดอย่างนั้นแต่บางทีแค่เรารู้จักเอาเทคโนโลยีมาใช้เช่นโปรแกรมจัดการสต็อกอัตโนมัติยอดขายมาจาก TikTok มาจาก Shopee มาจาก Lazada แล้วมันก็รวมออเดอร์รวมสต็อกให้คุณได้รู้ว่ากล่องไหนต้องส่งที่ไหนยังไงสต็อกเหลือเท่าไหร่อะไรพวกนี้เป็นตัวอย่างของการเอาเทคโนโลยีมาใช้แค่แบบแค่นิดเดียวเลยนะแต่มันทำให้อะไรรู้ไหมครับคุณได้เวลาคืนมาเพราะคุณรู้ไหมต้นทุนที่แพงที่สุดของธุรกิจคืออะไรมันคือค่าตัวของผู้บริหารครับคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่นี่ฉันน่ะเป็นเจ้าของธุรกิจนะแล้วฉันก็ตั้งเงินเดือนให้ตัวเองนิดเดียวคำตอบคือนั่นแหละครับคุณลองฟังคำตอบเมื่อกี้ดูอีกทีสิธุรกิจนี้เกิดขึ้นมาได้ใหญ่โตขึ้นมาได้เพราะมันสมองของคุณไงมันสมองของคุณมันมีค่ามากกว่านั้นมากๆครับวันนี้คุณบอกว่าคุณจัดการเรื่องเหล่านี้ได้ก็แค่จัดการสต็อกเองวันละ 2-3 ชั่วโมงแพ็คของส่งของจัดการสต็อกไหวนะคำถามคือ 2-3 ชั่วโมงของสมองที่อาจจะเป็นมูลค่า100 ล้านนะครับซึ่งมันคือตัวคุณนะมันคือหัวสมองของคุณนะ 2-3 ชั่วโมงต่อวันเดือน100ชั่วโมงปี 1,000 กว่าชั่วโมงนะครับคุณไม่เสียดายเหรอคำถามคือนั่นนะครับคือสิ่งที่นักธุรกิจหลายคนพลาดไปจริงๆคือเอาตัวเองมา work in business คืออยู่ในธุรกิจมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้เห็นปัญหาหรอกครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งอยู่แล้วซึ่งนั่นมันตอกย้ำเรื่องเดิมนะครับว่าคุณคือคนที่เก่งในเรื่องของการแก้ปัญหามันสมองของคุณอะมันมูลค่า100 ล้านนะเว้ยฉะนั้นในข้อที่3ครับก็คือการเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อไม่ให้คุณต้องเสียเวลาทำในสิ่งที่จริงๆแล้วเทคโนโลยีมันทำแทนได้ทำไมคุณไม่เอาเวลาแล้วก็มันสมองมูลค่า100 ล้านของคุณเนี่ยไปทำให้ธุรกิจโตดีกว่าละนี่ก็คือ3ข้อคิดนะครับและ3บทเรียนสำคัญที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน เพื่อเป็นการส่งท้ายปี 2023 นี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปวิดีโอนี้น่าจะช่วยตกผลึก และสะท้อนมุมมองในเรื่องของการบริหารธุรกิจให้ใครหลายๆคนได้ และยังไม่จบครับ ถ้าคุณอยากจะฟังว่า Marketing Trend หรือเทรนด์ในการทำการตลาดที่ปี 2024 นี้ คุณกำลังจะต้องเจอเนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องการตลาดที่คุณต้องรู้บ้าง ทีม Research ของสำนักข่าวธุรกิจ The Insider นะครับรวบรวมข้อมูลไว้ให้ และผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับตามไปฟังกันได้ที่สำนักข่าวธุรกิจช่อง The Insider หรือว่าเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment ครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปในปี 2023 นี้อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง NopPongsatorn และสำนักข่าวธุรกิจ The Insider มาโดยตลอดในปีหน้าครับทางช่องของผมและสำนักข่าวธุรกิจ The Insider เนี่ยเราขยายทีมขึ้นอย่างมากเลยและผมกล้าการันตีกับคุณตรงนี้เลยว่าเนื้อหาธุรกิจที่คุณเคยฟังมาทั้งหมดของช่องผมนั้นมันจะเข้มข้นยิ่งขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นและคุณจะไม่เสียดายเวลาสักวินาทีเดียวเลยที่ได้มาติดตามพวกเราผมในฐานะบรรณาธิการบริหารของช่อง NopPongsatorn และสำนักข่าว The Insider ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับและเพื่อเป็นการตอบแทนกำลังใจดีๆจากพวกคุณนั้นเราสัญญาว่าในปีหน้าคุณจะไม่อยากพลาดสักคอนเทนต์จากเราเลยจริงๆฉะนั้นก่อนจากกันในปีนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในธุรกิจยิ่งๆขึ้นไปนะครับใครที่กำลังเครียดอยู่กำลังรู้สึกว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันเหนื่อยซะเหลือเกินมันดูเหมือนจะถึงทางตันมันดูยังไม่ถึงเส้นชัยสักทีผมอยากจะเป็นกำลังใจให้คุณครับแล้วก็อยากจะบอกว่ามันเป็นแค่บันไดอีกขั้นหนึ่งเท่านั้นที่คุณจะต้องผ่านมันไปได้และเชื่อผมนะครับตัวคุณเองในวันนี้เมื่อมันผ่านไปถึงปีหน้าแล้วคุณมองย้อนกลับมาคุณก็จะรู้เลยว่าเรื่องแค่นี้มันนิดเดียวเองและคุณก็จะขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณนะที่สามารถทำให้มันผ่านมาได้ดังนั้นก่อนจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันและเหมือนเดิมนะครับอยากให้เราเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราจะเอามาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนชอบคลิปวิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายๆนะครับแค่กดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพวกเขาท้ายนี้ผมขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆและสวัสดีปีใหม่ครับ